สบายดีพวกหลานเมื่อนี้อาจารย์จะพาพวกหลานมาเฮียนวิชาศิลปะดนตรีบทที่สองของคันป .5 ซึ่งบทเฮียนของพวกเขาจะเฮียนเกี่ยวกับหยางพวกหลานไปที่ตามพว้อมกันเลยซึ่งเพลงที่เราจะเฮียนในเมื่อนี้ก็คือเบาถึงนักเขียนที่ตั้งใจทำเฮียนหักษาความสะอาดเนาะนักเขียนที่ตั้งใจทำเฮียนทำความสะอาดนี่เพิ่นเอื้นมาเป็นนักเฮียนแนวดแม่นแล้วนักเขียนดีเนาะ สำหรับบทเพลงนกเคียนดีเป็นเพลงประจำองเรียนสินไซต์แต่งขึ้นเพื่อให้นกเขียนภายในรงเฮียนได้มีทักษะในการห้องเพลงมีความมุลซื่อในเวลาเฮียนและในบทเพลงยังได้สอดแทรงแนวคิดให้นกเขียนหูจักการทำเฮียนหูจักความสะอาดจุบงำหุ่นหักครัวจานและุงเฮียนซึ่งเป็นคุณสมบัติที่สำคัญของนักเขียนรงเฮียนสินไซ และ,ะกิจกรรมต่อไปอาจารย์จะเป็นคนห้องอ่านเนื้อเพลงเพลงนักเขียนดีและให้พวกหลานห้องตามหลังอาจารย์เดอ้อนักเคียนดีมีคุณสมบัติหักสะอาดนักเขียนสินไสปึ้มสอส่งเสือทงพาย บ่อสาสายเปิดเปืือนมองมุนหากคงเฮียนสินใสเฮาอยู่แบ่งเป็นจุปัดกว่าทุกคนยามเฮียนภาคเพียนฝึกฝน เพื่อสร้างต้นเป็นนักเขียนดีเขียนให้เก่งเสงก้ให้ได้ยังเยาวัยอนาคตยังมีอ,อย่าลื่นเลื่งลุ่มหลงโลกี แนวบอดีซีวีจะวอทไฟนักเขียนดีสามักคีกันหักเผ่าพันลาวเฮาสินไสสวยเหลือเผื่อแพ่กันไป เเนืื้้ออกลลางใตสดแล,และที่จบไปนั่นก็เม่นการอ่านการห้องเพลงนะักเยนดีเนาะและต่อไปอาจารย์จะเป็นคนเปิดเพลงและให้พวกหลานห้องเพลงนี้ไปพร้อมๆกับดนตรีทำนองเพลงเลยเนาะไปเริ่มกันเลยหนึ่ส No Wow. เก่งหลายส้เซยพวกหลานเดอ้อที่ว่าสามารถห้องเพลงนี้ตามทำน้องจนตีได้เนาะและต่อไปอาจารย์ขอฝากเรียกป้านในพวกหลานฝึกซ่อมอีกตืมสําหรับผู้ใดที่ว่าบันได้สามารถย้อนไปที่ต้นคลิปและให้พวกหลานซ้อมอ่านไปพร้อมกับอาจารย์หรือว่าเปิดคลิปกลับไปกลับมาเพื่ออย่างเพื่อว่าเขาจะมาซ้อมให้เขาได้นั่นเองเนาะและถ้าผู้ใดที่ห้องได้แล้วให้ท่งเป็นคลิปวิดีโอกลับมาหาอาจารย์เพื่ออาจารย์จะให้เป็นคะแนนเดือนซิปนั่นเนองเนาะถ้าใ ที่หมั่นใจแล้วให้ส่งกลับมาหาอาจารย์เดิมเขามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอขอบใจ